ทั่วโลกรุมสาปเขมรขี้โกหกปั่นเฟกนิวส์พ่อลูกโดนบึ้มจากไทยจนเจ็บหนักเสียชีวิต จับตาเล่นไม่ซื่อเร่งซ่องสุมอาวุธหนักอีกค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำเอาคนไทยหัวร้อนกับความขี้โกหกของเขมรหลอกได้แม้กระทั่งคนชาติเดียวกันเองชอบปั่นเฟกนิวส์จนเคยตัว แต่ล่าสุดนะคะก็โป๊ะจนโดนสาปกลับค่ะเมื่อเขมรกุข่าวว่าเด็กในประเทศตนเองได้กับดักบึ้มจากประเทศไทย แต่ดันไปเอาภาพข่าวจากประเทศอื่นมาโหนสถานการณ์ค่ะ โดยเพจ เฟซบุ๊ก เจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันได้โพสต์ความระบุว่าสื่อกัมพูชาเปิดเผยบึ้มที่เด็กสิบขวบเก็บได้และสุดท้ายเกิดตุ้มจนเด็กสิบขวบเสียชีวิตและพ่อของเด็กอาการสาหัสโดยมีภาพประกอบคำอธิบายว่าระเบิดเหล่านี้จะถูกบรรจุอยู่ในจรวดที่เครื่องบินของไทยนำไปทิ้งจากนั้นตัวระเบิดที่อยู่ด้านในในภาพที่สองก็ตกกระจายและมีภาพการเก็บรวบรวมระเบิดในภาพที่สามเป็นตัวยืนยันว่าเป็นระเบิดของฝั่งไทยตอนนี้ทางกองทัพได้รับทราบข้อมูลและภาพแล้วรอการแถลงอย่างเป็นทางการต่อไปจนคนไทยค่ะก็คอมเมนต์สวนกลับเขมรว่าโกหกก็ว่าแย่แล้วแต่นึกอะไรไม่ออกโยนใส่ร้ายไทยก่อนเลยนิสัยเสียจริงๆและเมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจะพบว่าภาพประกอบเป็นข่าวเก่าต่างประเทศเมื่อสองปีที่แล้วเป็นข่าวที่นายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีของแคนาดาประกาศมอบความช่วยเหลือทางทหารครั้งใหม่แก่ยูเครนระหว่างการเยือนกรุงเคียฟค่ะ ขณะที่สื่อกัมพูเชียทแมสื่อท้องถิ่นของเขมรได้รายงานว่าตอนนี้พวกนักสังเกตการสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาไทยเรียกร้องรัฐบาลให้เสริมความเข้มแข็งในศักยภาพภายในประเทศและกองกำลังป้องกันชาติแม้ทำข้อตกลงสันติภาพกับไทยอ้างว่าศักยภาพที่แข็งแกร่งในด้านการป้องกันชาติเท่านั้นที่จะรับประกันสันติภาพอันยาวนานเสียงเรียกร้องของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้มีขึ้นในขณะที่มีข่าวว่าสหรัฐจะถอนมาตรการปิดล้อมทางอาวุธที่กำหนดเล่นงานกัมพูชาและขยายความร่วมมือในด้านการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในนั้นรวมถึงพวกค้ายาเสพติดและศูนย์สแกมเมอร์ออนไลน์โดยทำเนียบขาวอ้างถึงความขยันขันแข็งของกัมพูชาในการเสาะแสวงหาสันติภาพและความมั่นคงพวกนักสังเกตการณ์ทั้งหลายบอกว่ายังคงไม่ไว้วางใจไทยอย่างเต็มที่เชื่อว่าข้อตกลงสันติภาพมีค่าพอที่จะบีบให้ไทยเคารพมันแม้จะไม่ต้องการก็ตามจากคำกล่าวของนักสังเกตการณ์ในเขมรก็ทำให้เชื่อมโยงกับกรณีที่ฮุนเซนเคยโพสต์สื่อนัยสำคัญไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะว่าการที่เขมรทำเงียบนั้นทำตามข้อตกลงไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะนิ่งเฉยหรือมีอะไรมาหยุดได้งานนี้นะคะถ้าเขมรบิดพลิ้วเติมอาวุธมารบไทยอีกรอบอาจจะได้มีการปะทะเดือดรอบสองเกิดขึ้นแน่นอนค่ะคุณผู้ชมอ่ะเรื่องนี้นะคะก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะว่าเขมรเนี่ยต้องการสันติภาพจริงหรือไม่ค่ะ